เพจ sinsae สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องโหงวเฮ้งที่เกี่ยวกับปากมาฝากกันนะคะ ลองสังเกตดูไหมคะว่า เอ๊ะเพื่อนร่วมงานเราเนี่ย เวลาที่เราเล่าอะไรให้ฟังไปนะคะ แป๊บเดียวโอ้โห โลกรู้ขึ้นมาทันทีเลย ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เขาบอกว่าให้ลองสังเกตดูที่ปากนะคะ จาก ศาสตร์โหงวเฮ้งเนี่ย เขาบอกว่ารูปปากที่ไม่ดีเนี่ย จะต้องระมัดระวังนะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะเล่าความลับอะไรออกไปให้เขาฟังเนี่ย อันนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่เขาเนี่ยจะแพร่งพรายความลับของเราให้คนอื่นเขารู้ได้ โดยรูปปากที่ไม่ดีลักษณะเป็นแบบไหนมาฟังกันเลยนะคะ ข้อ 1 มุมปากตกข้างเดียวหรือทั้งสองข้าง ข้อ 2 ปากหุบไม่สนิทจนมองเห็นฟัน ข้อ 3 รูปปากโย้ไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะสำหรับคนที่มีรูปปากลักษณะดีนะคะ เขาบอกว่ารูปปากแบบนี้เนี่ยจะรักษาน้ำใจผู้ฟัง รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด มีวาทศิลป์ดี พูดจาหนักแน่น และเมื่อถึงอายุช่วงวัย 60 นะคะ จะมีฐานะมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น สุขภาพดี และถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยก็จะได้คู่ครองที่ดีค่ะสำหรับรูปปากนะคะที่มีลักษณะดีเนี่ยในศาสตร์ของโหงวเฮ้งนะคะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด 4 ประการด้วยกัน ข้อแรกนั่นคือรูปปากที่ดีต้องมีขอบมีหยัก ข้อ 2 มุมปากทั้งสองข้างมีลักษณะตรงหรือช้อนขึ้นเล็กน้อย ข้อ 3 เวลาหุบปากนะคะ ริมฝีปากทั้งบนล่างเนี่ยจะต้องปิดสนิท และข้อสุดท้าย รอยพับย่นเรียงกันเป็นระเบียบ ริมฝีปากเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่จะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ไปสังเกตรูปปากกันนะคะว่าเอ๊ะเพื่อนที่ทำงานเราเอ๊ะหรือว่าเพื่อนข้างบ้านเรารูปปากเป็นแบบไหนนะคะ เราจะได้พิจารณาดูกันดีๆค่ะ ก่อนที่จะเล่าความลับของเราให้เขาฟังกันนะคะ